ลูกศิษย์กับอาจารย์มั่นโต้กันเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์ ขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อธิบายธรรมเกี่ยวกับเปรตผีนรกสวรรค์ มีอาจารย์องค์หนึ่งที่เป็นศิษย์ท่าน เรียนถามท่านขึ้นว่า เมื่อคนทั้งโลกไม่รู้ไม่เห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกสวรรค์ ตลอดเห็นเปรตเทวบุตรเทวดา ครุฑนาคและวิญญาณที่เป็นภพละเอียดยิ่ง แต่ท่านอาจารย์สามารถรู้เห็นได้เพียงองค์เดียว ทั้งที่คนอื่นไม่รู้ไม่เห็นด้วย ท่านอาจารย์จะอธิบายให้คนรู้เห็นด้วยไม่ได้บ้างหรือ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าและพระสาวก ท่านเวลาเห็นแล้ว ก็ยังนำมาสั่งสอนโลกได้ เช่นบาปบุญนรกสวรรค์ ล้วนเป็นธรรมชาติที่พระองค์รู้เห็นแล้ว นำมาสอนโลกทั้งสิ้น ไม่เห็นใครปรับโทษพระพุทธเจ้าและพระสาวกท่าน นี่ก็เข้าใจว่าจะไม่มีท่านผู้ใดจะมาปรับโทษท่านอาจารย์ นอกจากเขาจะอนุโมทนาสาธุกับท่านอาจารย์เท่านั้น เช่นเดียวกับพวกกระผมเชื่อและอัศจรรย์ความรู้ความสามารถของท่านอาจารย์เวลานี้ ท่านอาจารย์ตอบว่า ผมยังไม่ได้คิดว่าจะพูดอย่างท่านขอร้อง แต่ผู้ขอร้องคือท่านจะหาเรื่องบ้ามาฆ่าตัวท่านและผมก่อนแล้ว ถ้าผมพูดตามความเห็นท่าน ท่านก็เป็นบ้าคนที่หนึ่ง ผมก็คือคนบ้าคนที่สอง ผู้ฟังที่นั่งอยู่ด้วยกันนี้ก็จะเป็นคนบ้าคนที่สามที่สี่ จะเป็นบ้าไปด้วยกันทั้งวัด แล้วก็จะมีวัดบ้าที่ไหนให้พวกเรา ซึ่งเป็นบ้ากันหมดทั้งวัดอยู่ล่ะ ศาสนาออกจากท่านผู้รอบคอบแสดงไว้ด้วยความรอบคอบเพื่อปฏิบัติด้วยความรอบคอบ รู้ด้วยความรอบคอบและพูดด้วยความรอบคอบ แต่การพูดพร่าไปดังท่านนี้จะจัดว่ารอบคอบหรือจัดว่าพวกบ้าน้ำลาย ท่านลองพิจารณาดูซิ ผมว่าเพียงคิดขึ้นเท่านั้นก็เริ่มคิดเรื่องบ้าอยู่แล้ว ไม่หนำซ้ำ จะขืนพูดออกมา ถ้าโลกทนฟังได้โลกไม่แตกผู้พูดผู้ฟังเหล่านี้ก็ดีแตก และบ้าแตกหาโลกอยู่ไม่ได้แน่ๆการพูดดังที่ท่านคิดนั้นท่านมีเหตุผลอะไรบ้างท่านลองคิดดู แม้แต่สิ่งที่เห็นเห็นรู้รู้รู้กันอยู่ทั่วไป เขาก็ยังรู้จักวิธีปฏิบัติว่าควรทำอย่างไรไม่ควรทำอย่างไร จึงจะเหมาะสมกับเหตุการณ์สถานที่และความนิยมของคนในยุคนั้นๆ ธรรมแม้จะเป็นความจริงเหนือสิ่งใด แต่ยังอาศัยโลกผู้เกี่ยวข้องกับธรรมอยู่ ซึ่งควรปฏิบัติให้เหมาะสมกับโลกกับธรรมไปตามกรณี แม้พระพุทธเจ้าที่ทรงรู้เห็นสิ่งต่างๆก่อนใครในโลกทั้งสามารถจะตรัสอะไรได้ด้วยความรู้ความเห็นที่ประจักษ์พระทัย ก็ทรงเห็นว่าเหมาะกับเหตุการณ์สถานที่และบุคคลผู้รับฟัง มิได้ตรัสโดยปราศจากพระสติปัญญาความรอบคอบอันแหลมคม ความรู้ความเห็นสิ่งต่างๆที่ควรแก่ฐานะของตนนั้นเป็นสิทธิของผู้นั้น แต่จะพูดพร่ำออกมาเสียทุกสิ่งทุกอย่าง โดยปราศจากสติปัญญา ที่ควรนำใช้เป็นประจำนั้น รู้สึกจะเป็นความรู้ความเห็นที่แหวกแนว คำพูดแหวกแนว แต่ผู้รับฟัง ซึ่งไม่ใช่คนแหวกแนวที่ทนฟังอยู่มิได้ การที่ใครจะปรับโทษหรือไม่นั้นเป็นเรื่องหยาบและเรื่องนอกๆซึ่งไม่สำคัญยิ่งกว่าตนผู้รู้ผู้เห็น จะควรปฏิบัติต่อตัว โดยสามีจิกรรมอันเป็นความชอบธรรมแก่ตน และผู้เกี่ยวข้องทั่วๆไป ความเชื่อและความอัศจรรย์ก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะนำมาสนับสนุนเพื่อเสริมคนให้เป็นบ้า ความเชื่อและความอัศจรรย์ด้วยความอยากให้พูดให้คุย ก็เป็นความเชื่อความอัศจรรย์ของคน ที่กำลังจะหาทางเป็นบ้า ผมจึงไม่สรรเสริญความเชื่อความอัศจรรย์แบบนั้น แต่อยากให้มีความเชื่อความอัศจรรย์ ที่จะเป็นความแหลมคม สมกับที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคนให้ฉลาดบ้าง แม้ไม่ฉลาดมากก็พอน่าชมด้วยความหวัง ว่าจะยังมีผู้ทรงพระศาสนา และสืบพระศาสนาไปด้วยความฉลาดรอบคอบอยู่บ้าง ผมขอถามท่านบ้างว่า สมมุติว่าท่านมีเงินติดตัวอยู่จำนวนพอที่จะทำประโยชน์หรือทำความเสียหายแก่ท่าน หากไม่ฉลาด เวลาท่านเข้าในที่ชุมชน ท่านจะปฏิบัติต่อสมบัตินั้นอย่างไรบ้าง ถึงจะปลอดภัยทั้งสมบัติและก็ตัวท่านเอง พระอาจารย์องค์นั้นเรียนตอบท่านว่า กระผมก็จะพยายามรักษาสมบัตินั้นเต็มสติปัญญาที่จะรักษาได้ ท่านถามว่าสติปัญญาที่ท่าน จะนำมาใช้ต่อสมบัติ และชุมนุมชนในเวลานั้น ท่านจะนำมาใช้ด้วยวิธีใด สมบัติส่วนอื่นๆและตัวท่านเองจึงจะปลอดภัย อาจารย์นั้นเรียนท่านว่า ถ้ากระผมจะสงเคราะห์เขาโดยที่เห็นว่าควรสงเคราะห์ ก็จะพยายามแยกสมบัติ จำนวนที่จะสงเคราะห์ออกแผนกหนึ่ง โดยไม่ให้เขามองเห็นสมบัติส่วนใหญ่ที่มีอยู่ของตน แล้วสงเคราะห์เขาไปจำนวนเฉพาะที่แยกออกไว้จากส่วนใหญ่เท่านั้น นอกนั้นกระผมก็เก็บไว้อย่างมิดชิด ไม่ให้ใครรู้ใครเห็น เพราะกลัวจะเป็นภัยแก่สมบัติและตัวกระผมเอง ท่านตอบว่าเอาละ ทีนี้สมมุติว่าท่านรู้เห็นธรรมหรือสิ่งต่างๆดังที่ท่านยกขึ้นถามผม มีการเห็นเปรตผีเป็นต้น ท่านจะปฏิบัติต่อความรู้ความเห็น และแก่ผู้เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง จึงจะจัดว่าเป็นผู้รอบคอบในสมบัติประเภทนั้น และเป็นประโยชน์แก่หมู่ชนผู้มาเกี่ยวข้องเท่าที่ควร โดยไม่มีการอื้อฉาวกล่าวเรื่อง ซึ่งอาจเป็นความเสียหายแก่ท่านเองและพระศาสนาได้ อาจารย์องค์นั้นเรียนท่านว่า กระผมก็จำต้องปฏิบัติทำนองเดียวกันกับการปฏิบัติต่อเงิน ซึ่งเห็นว่าเป็นคุณแก่ตนและผู้อื่นโดยถ่ายเดียวไม่มีภัยเข้ามาแทรกด้วย ท่านถามว่า ก็เมื่อสักครู่นี้ท่านพูดเป็นเชิงชักนำ ให้ผมประกาศโฆษณาความรู้ความเห็น มีเห็นเปรตผีเป็นต้นแก่ประชาชน โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์และความเสียหายอันจะตามมานั้น ท่านพูดมีความหมายอย่างไรบ้าง ผมคิดว่าถ้าคนมีสติปัญญาพอ ประคองตัวอยู่บ้างดังมนุษย์ทั่วไป เขาก็คงไม่พูดอย่างท่านแน่นอน แต่ท่านเองยังพูดออกมาได้ ถ้าท่านไม่เลยขั้นคนธรรมดาก้าวขั้นไม่มีสติแล้ว จะควรชมเชยว่าท่านก้าวข้ามไปขั้นอะไรแล้วล่ะ ผมเองยังมองไม่เห็นจุดที่ควรชมเชยท่านบ้างเลย สมมุติว่ามีผู้มาต่อว่าท่านว่า เวลาท่านก้าวถึงขั้นนั้นแล้ว ท่านจะตอบเขาว่าอย่างไร จึงจะตรงกับความจริง ที่เขาว่าท่านโดยมีเหตุผล ท่านได้คิดบ้างหรือไม่ ว่าคนในโลกมีความฉลาดมากหรือคนโง่มาก และคนจำนวนไหนที่จะสามารถส่งพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ไปด้วยความมีเหตุผล และยั่งยืนไปนานไม่ถูกทำลายด้วยแบบท่านถามผมเมื่อสักครู่นี้ ท่านนั้นเรียนท่านว่า ถ้าพิจารณาตามที่ท่านอาจารย์ว่าแล้วก็เป็นความผิดในการกล่าวของกระผมโดยไม่มีเงื่อนไขเลย เพราะเท่าที่กระผมกราบเรียนข้อนั้น โดยมุ่งเจตนาในทางอยากให้คนทั้งหลายทราบบ้าง อย่างกระผมทราบและรู้สึกซาบซึ้งและอัศจรรย์อย่างยิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาจากท่านผู้ใดเลย เมื่อเล่าให้เขาทราบบ้าง ก็คงจะรู้สึกซาบซึ้งไปนาน และก็เกิดประโยชน์แก่เขามากมาย ด้วยความรู้สึกอย่างนี้ จึงทำให้ความอยากนั้นหลุดปากออกมา โดยไม่ได้คำนึงว่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้พูด และพระศาสนามากน้อยเพียงไร ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ กระผมจึงขอประทานโทษ โดยเมตตา อย่าให้กรรมนี้ต้องติดในสันดานอีกต่อไป กระผมจะพยายามสำรวม มิให้เป็นทำนองนี้อีก หากมีคนมาต่อว่าว่ากระผมก้าวเข้าถึงขั้น ก็จำต้องยอมรับเหตุผล เพราะเราเป็นผู้ควรถูกตำหนิ อย่างหาทางหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก่อนกระผมยังไม่ได้คิดว่าคนในโลกนี้มีความฉลาดมากหรือโง่มาก เพิ่งจะมาสะดุดใจ เอาขณะที่ท่านอาจารย์ถามนี่เอง เลยเดาเอาตามความรู้สึก ว่าคนโง่มีมากกว่าคนฉลาดอยู่มากมาย คิดดูในหมู่บ้านหนึ่งหนึ่ง มีคนฉลาดและรักศีลรักธรรม อยู่เพียงไม่กี่คน นอกนั้นแทบจะพูดได้ว่า ไม่ทราบที่ไปที่มาของตัว ว่าไปเพื่ออะไร มาเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ผิดหรือถูก ดีหรือชั่ว ควรทำหรือไม่ควรทำ เขาไม่ค่อยสนใจคิดเลย ขอแต่ให้สะดวกสบายในขณะนั้นก็พอใจแล้ว จะเป็นอะไรต่อไป ก็ขอมอบให้ยถากรรม เป็นผู้ตัดสินเอาเอง คราวนี้กระผมพอเข้าใจได้บ้าง ไม่มืดมิด ปิดทวารเหมือนแต่ก่อน ส่วนผู้จะทรงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และยืนนานต่อไป ด้วยความมีเหตุมีผลนั้น ก็เห็นจะได้แก่คนฉลาดเป็นผู้นำ และทรงไว้ด้วยความราบรื่น สม่ำเสมอมากกว่าจำพวกอื่นๆ จำพวกนอกนั้นก็พลอยได้ประโยชน์ไปตามๆกัน แต่หลักการเห็นจะอยู่ในคนจำพวก มีเหตุมีผลเป็นแน่ เพราะทางโลกทางธรรม กิจบ้านการอาชีพตลอดงานทุกแผนก รู้สึกจะหนีจำพวก ฉลาดมีเหตุผลเป็นผู้นำไปไม่ได้ ท่านอาจารย์อธิบายต่อไปว่า งานทางโลกทางธรรม ท่านยังพอคิดพอพูดได้ ว่าคนฉลาดเป็นบุคคลสำคัญ ในวงการต่างๆ แต่งานของท่านเองซึ่งเป็นนักบวชและนักปฏิบัติธรรม ทำไมจึงไม่คิดบ้าง ว่าควรอย่างไร และไม่ควรอย่างไร งานพระศาสนาเป็นงานละเอียดมาก ยากที่จะรู้ทั่วถึง ผู้จะทรงพระศาสนาทรงธรรมทรงวินัย ให้ถึงขั้นสมบูรณ์ได้ ต้องเป็นคนฉลาด ความฉลาดในที่นี้ มิได้หมายความฉลาดที่ทำลายโลกให้พินาศ ทำลายศาสนาให้ชิบหายล่มจม แต่เป็นความฉลาดในเหตุผล ที่จะยังโลกและธรรมให้เจริญโดยถ่ายเดียว ความฉลาดนี่แลที่แสดงไว้ในมรรคแปด ว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป คือความเห็นชอบ ความดำริคิดนึกชอบ และเป็นผู้นำกายวาจา ให้ประพฤติแต่ในทางที่ชอบ ตามปัญญาสัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นผู้นำ แม้แต่สมาธิที่เป็นไปในทางชอบ ก็จำต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิองค์ปัญญา คอยตรวจตราสอดส่องอยู่เสมอ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นสมาธิหัวต่อไปได้ จิตสงบจิตรวม ต้องมีสติปัญญาคอยแฝงอยู่เสมอ จิตเกิดความรู้อะไรขึ้นมา จิตออกรู้อะไรบ้าง สิ่งที่รู้นั้น ควรจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกต้อง ตามหลักของผู้ต้องการความรู้จริงเห็นจริง ในสิ่งที่มาเกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีปัญญาแฝงอยู่ด้วยแล้ว ต้องทำให้เห็นผิดยึดผิดไปจนได้ เพราะความรู้ต่างๆ ทั้งข้างในทั้งข้างนอก ที่เกี่ยวกับสมาธิไม่มีประมาณ สุดแต่จะปรากฏขึ้นมา และผ่านเข้ามา ในรายที่นิสัยจะควรรู้ ควรเห็น เป็นต้องรู้ต้องเห็น จะห้ามไม่ให้รู้ ให้เห็นย่อมไม่ได้ แต่สำคัญอยู่ที่ปัญญา จะคัดเลือกเก็บเอาเท่าที่พิจารณา เห็นว่าควรนอกนั้น ก็ปล่อยให้ผ่านไปอย่างนักปัญญา ไม่ยึดถือไว้ให้ก่อกวนตัวเองอยู่ไม่หยุด ถ้าขาดปัญญาเพียงขั้นสมาธิก็ไปไม่ตลอด คือต้องยินดีกับสิ่งนั้น ยินร้ายกับสิ่งนี้ เพลิดเพลินกับสิ่งนั้น เศร้าโศกกับสิ่งนี้ ซึ่งล้วนเป็นอารมณ์เขย่าใจ ให้ลุ่มหลงไปตามทั้งสิ้น อารมณ์ที่มาปรากฏ ถ้าไม่จำกัดด้วยปัญญา จะตกไปได้ยาก นอกจากจะพาให้เป็นอารมณ์ก่อกวน ไม่หยุดเท่านั้น แต่ถ้าคัดเลือกด้วยปัญญาแล้ว จะมีทางผ่านไปได้ ที่ยังเหลืออยู่ ก็เฉพาะที่มีปัญญาคัดไว้เท่านั้น ปัญญาจึงเป็นธรรมจำเป็นในธรรมทุกขั้น ผู้ก้าวเข้ามาบวชในศาสนาก็คือ ก้าวเข้ามาหาความรู้ความฉลาด เพื่อคุณงามความดีทั้งหลายที่โลกปรารถนากัน มิได้เข้ามาสั่งสมความโง่เขลา เบาต่อเล่ห์เหลี่ยมของกิเลสตัวหลอกลวง แต่เพื่ออุบายปัญญาพลิกแพลง ให้ทันเรื่องของกิเลสต่างหาก เพราะคนเราอยู่และไปโดยไม่มีเครื่องป้องกันตัว ย่อมไม่ปลอดภัยต่ออันตรายทั้งภายนอกภายใน เครื่องป้องกันตัวของนักบวช คือหลักธรรมวินัย มีสติปัญญาเป็นอาวุธสำคัญ ถ้าต้องการความเป็นผู้มั่นคง ต่อสิ่งทั้งหลายไม่สะทกสะท้าน จึงควรเป็นผู้มีสติปัญญาแฝงอยู่กับตัวทุกอิริยาบถ จะคิดจะพูดจะทำอะไรอะไร ก็ตาม ไม่มีการยกเว้นสติปัญญา ที่จะไม่เข้ามาสอดแทรกอยู่ด้วย ในวงงานที่ทำทั้งภายนอกภายใน จะเป็นที่แน่นอนต่อคติของตนทุกๆระยะไป ผมปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเห็นบรรดาลูกศิษย์มีความเข้มแข็งต่อแดนพ้นทุกข์ด้วยความเพียรทุกประโยค ที่เต็มไปด้วยสติปัญญาเป็นหัวหน้างาน ไม่งุ่มง่าม เซอซะ ต่อตัวเอง ตลอดธุระหน้าที่ทั้งหลาย สมกับศาสนายอดเยี่ยมด้วยหลักธรรมที่สอน คนให้ฉลาดทุกแง่ทุกมุม แต่ไม่ปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็นผู้ปฏิบัติที่มาอาศัยอยู่ด้วยกัน เป็นคนอ่อนแอโง่เง่าเต่าตุ่น วุ่นวายอยู่กับอารมณ์เครื่องผูกพันด้วยความนอนใจ และเกียจคร้านในกิจการที่จะยกตัวให้พ้นภัย ไม่ขยันคิดอ่าน ด้วยความสนใจในงานของตัวทุกประเภท เพราะงานของพระผู้พร้อม เพื่อข้ามโลกข้ามสงสาร เป็นงานชั้นเยี่ยม ไม่มีงานใดในโลกจะหนักหน่วงทวงใจ ยิ่งกว่างานยกจิตให้พ้นจากห้วงแห่งวัฏทุกข์ งานนี้เป็นงานที่ทุ่มเทกำลังทุกด้าน แม้ชีวิตก็ยอมสละไม่อาลัยเสียดาย จะเป็นจะตายก็มอบไว้กับความเพียร เพื่อรื้อถอนตนให้พ้นจากหล่มลึก หรือกิเลสทั้งปวง ไม่มีการแบ่งรับแบ่งสู้เหมือนงานอื่นๆ จะรู้จะเห็นธรรมอัศจรรย์ที่ไม่เคยพบเห็นเลย ก็รู้และเห็นกับความเพียร ที่สละตายไม่เสียดายชีวิตนี่แล วิธีอื่นๆก็ยากจะคาดถูกได้ การทำความเพียรของผู้ตั้งใจจะข้ามโลก ไม่ขอเกิดมาแบกหามกองทุกนานาชนิดอีกต่อไป ต้องเป็นความเพียรชนิดเอาตายเข้าแลกกัน เพราะผมเองก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์สอนหมู่คณะมีได้นึกว่าชีวิตจะยังเหลือเด่นมาเลย เพราะความมุ่งมั่นต่อธรรมแดนหลุดพ้น มีระดับสูงเหนือชีวิตที่ครองตัวอยู่ การทำความเพียรทุกประโยคและทุกอิริยาบถได้ตั้งเข็มทิศไว้เหนือชีวิตทุกระยะ ไม่ยอมให้ความอาลัยเสียดายในชีวิตเข้ามากีดขวางในวงความเพียรเลย นอกจากความบีบบังคับของจิตที่เต็มไปด้วยความหวังต่อทางหลุดพ้นเท่านั้น เป็นผู้บงการแต่ผู้เดียวว่า ถ้าขันทนไม่ไหว จะแตกตายไปก็ขอให้แตกไป เราเคยตายมาแล้วจนเบื่อระอา ถ้าไม่ตายขอให้รู้ธรรมที่พระองค์รู้เห็น อย่างอื่นไม่ปรารถนาอยากรู้อยากเห็น เพราะเบื่อต่อการรู้เห็นมาเต็มประดาแล้ว บัดนี้เราอยากรู้เพียงอย่างเดียวคือ สิ่งที่เรารู้แล้ว ไม่ต้องกลับมาลุ่มหลงเกิดตายอีกต่อไป สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่งของเราในบัดนี้ เพราะลงดัดสันดานกิเลส ตัวพาให้ว่ายปกอกแตกแบกกองทุกข์ไม่มีเวลาปรงวางนั้น มิได้มีอยู่ในที่อื่นใด และโลกไหนๆ แต่มีอยู่กับผู้ตั้งหน้าบำเพ็ญ ด้วยการใช้หัวคิดปัญญาศรัทธาความเพียร เป็นเครื่องมือบุกเบิก เพื่อพ้นไปนี้เท่านั้น ไม่ควรหย่อนนอนใจ ว่าการเวลายังอีกนาน สังขารยังไม่ตาย ร่างกายยังไม่แก่ ซึ่งเป็นความคิดที่ทำให้แย่ลงโดยทายเดียว ผู้เป็นนักบวชและนักปฏิบัติจึงไม่ควรคิดอย่างยิ่ง อันหนึ่ง ผู้จะพาให้ผิดพลาด และพาให้ฉลาดแหลมคม ก็มีอยู่กับใจดวงเดียว จะเป็นผู้ผลิต ไม่มีอยู่ในที่ใดๆ จึงไม่ควรตั้งความหวังไว้กับที่ใดๆ ที่มิได้สนใจดูตัวเอง ตัวจากเครื่องทำงาน คือกายวาจาใจที่กำลังหมุนตัว กับงานทุกประเภทอยู่ทุกขณะ ว่าผลิตอะไรออกมาบ้าง ผลิตยาถอนพิษ หรือทำเพื่อแก้ความไม่เบื่อหน่าย และอิ่มพอในความเกิดตาย หรือผลิตยาบำรุงส่งเสริมความมัวเมาเมาทุกข์ ให้มีกำลังขยายวัฏวน ให้เยืดยาวกว้างขวางออกไปไม่มีที่สิ้นสุด หรือผลิตอะไรออกมาบ้าง ควรตรวจตราดูให้ละเอียดถี่ถ้วน ไม่เช่นนั้นจะเจอแต่ความชิบหายล่มจม ไม่มีวันโผล่ตัวขึ้นจากทุกข์ที่โลกทั้งหลาย กลัวกลัวกันได้เลย ท่านแสดงธรรม โดยถือเอาพระที่เป็นต้นเหตุอาราธนาท่าน ให้แสดงตามที่รู้ที่เห็นสิ่งต่างๆ แก่โลกอย่างไม่มีขอบเขตนั้น ปรากฏว่าท่านแสดงอย่างเผ็ดร้อนมาก ทั้งเนื้อธรรมก็ส่งรสชาติอย่างมหัศจรรย์ ยากจะได้ยินได้ฟัง พระผู้เป็นต้นเหตุให้ต้องแสดง ก็ไม่น่าจะผิดตามที่ท่านดุด่าขู่เข็น แต่อาจจะเป็นอุบายวิธี อาราธนาให้ท่านแสดงธรรมโดยทางอ้อม เท่าที่เคยสังเกตท่านตลอดมา ถ้าท่านแสดงธรรมตามปกติ ไม่มีอะไรเข้าไปสัมผัสหรือกระเทือนถึงใจ หรือถึงธรรมท่าน ท่านก็ชอบแสดงไปเรื่อยๆ เรียบๆ แม้จะแสดงธรรมชั้นสูง ก็ทำนองเดียวกัน ผู้ฟังรู้สึกจะขาดอะไรอะไรอยู่บ้าง ไม่จุใจ แต่ถ้ามีรายใดรายหนึ่งก่อเหตุขึ้นเป็นเชิงเรียนถามปัญหาท่าน หรือสนทนาธรรมกันเองต่อหน้าท่านแบบผิดๆถูกๆพอให้ท่านรำคาญ หรือธรรมที่กำลังสนทนากันไปสะดุดใจท่าน นั่นแหละเป็นขณะที่ธรรมภายในใจท่านเริ่มไหวตัวออกมาผิดปกติ และแสดงออกทางวาจาอย่างเผ็ดร้อนถึงใจ ทั้งท่านผู้แสดงและผู้ฟังอย่างเพลินใจ และทุกครั้งที่ท่านแสดงแบบนี้ต้องเป็นที่ซาบซึ้งดื่มด่ำเหลือที่จะพรรณนาให้ถูกต้องกับความรู้สึกได้ ทางนี้เมื่อมาถึงวาระของผู้ได้สดับธรรมจากท่านจริงๆแล้ว โดยมากได้ฟังธรรมเด็ดเดี่ยวที่ให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริง มักจะเกิดจากวิธีเรียนถามปัญหาซอกแซกกับท่านอาจารย์มากกว่าวิธีอื่นๆขณะท่านอธิบายธรรมก็ถูกกับจุดที่ต้องการซึ่งผิดกับการแสดงแบบแกงหม้อใหญ่เป็นไหนๆดังนั้นเมื่ออยู่กับท่านนานๆไปก็ค่อยทราบวิธีแสวงหาธรรมกับท่านกว้างขวางออกไป ไม่รอคอยให้ท่านหยิบยื่นให้ถ่ายเดียว ยังพอมีอุบายขอร้องต่างๆพอให้ท่านเมตตาบ้างโดยมิใช่วันประชุมแสดงธรรมตามปกติ